โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับเกมใหม่ล่าสุดครับ YggdraChronicle เกมมือถือจาก Bonfire Gathering ที่มีคุณโอ๊ตปราโมทย์เป็น CEO เกมแรกครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปเปิดตัวเกมใหม่นะครับ แน่นอนผมก็จะมารีวิวจุดเด่น ฟีเจอร์ที่น่าสนใจสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายเกม Gacha อนิเมะบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ครับ เพราะเกมนี้เนี่ยจากที่ผมลองเล่นแล้วก็ศึกษามานะ มีหลายอย่างที่ดีมากๆนะครับ โดยสิ่งแรกที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะอยากรู้นะครับเกี่ยวกับเกมใหม่ นั่นก็คือระบบเปิด Gacha ครั้งแรกใช่ไหมครับสำหรับระบบเปิด Gacha ครั้งแรกของเกมนี้นะ ผมบอกเลยว่าทีมงานเนี่ยเขาแบบคิดมาเรียบร้อยแล้วอะว่าผู้เล่นหลายคนเนี่ยไม่ชอบอะไรที่มันซับซ้อนยุ่งยากนะครับ เกมนี้เพื่อนๆสามารถข้าม tutorial แล้วพอเข้าเกมมาเนี่ยมันก็จะแจกเพชรให้เรานะครับประมาณ 2,600 กว่าเพชรซึ่งสามารถเปิด Gacha แบบ 10 ทีได้ 2 ครั้ง ก็ 2 ครั้งเนี่ยอาจจะไม่ว้าวเท่าไหร่นะครับแต่ที่ว้าวจริงๆเนี่ยคืออันนี้เพื่อนๆเปิดได้เลยเหมือนกันนะครับก็คืออัญเชิญ Star Dash หรือว่า Gacha เริ่มต้นครับสำหรับ Gacha นี้นะครับมันจะเป็น Gacha ที่จะการันตีตัวละคร 3 ดาวทุกครั้งที่เราสุ่ม และถ้าเราไม่ถูกใจเราสามารถสุ่มใหม่ได้เรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจนะครับอ่ะเอาเป็นว่าพูดไปเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพนะ เดี๋ยวผมก็ลองสุ่มให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกัน ว่าอัญเชิญ Star Dash อันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็นี่นะครับเขาจะให้ตั๋วเรามา1ใบนะ เราก็กดตกลงได้เลย ก็คลิกแท็บไปครับ อันนี้เราคลิกค้างได้นะเผื่อใครที่แบบชอบลุ้นนะครับ ก็ Gacha เกมนี้เนี่ยถ้าได้เนี่ยมันต้องเป็นสีรุ้งแบบนี้เพื่อนๆ อันนี้คือได้ 100% นะครับ อ่ะเราก็ดูแอนิเมชันสักหน่อย นี่เลยครับ มันจะการันตีสีรุ้งแบบนี้ทุกรอบนะ ก็นี้ผม skip เลยแล้วกัน
シャジンザラショーだ。
โอ้ ดู
シルビアだ。
โอ้ ได้ซีเวียนะครับ
戦闘なら任せてくれ。私がどんな敵でも滅してみせよう。
โอ้โห เพื่อนๆ เห็นไหม คือภาพเกมนี้เนี่ยมันสวยมากนะครับ ไม่ใช่ภาพสวยอย่างเดียว เสียงพากย์เนี่ยก็จัดว่าเด็ดนะ จากที่ผมเล่นเกมอนิเมะมาหลายๆเกมนะครับ ก็หลังจากที่เราสุ่มเสร็จนะครับ ถ้าเราไม่ถูกใจตัวละครตัวนี้ เราสามารถอัญเชิญใหม่ได้เลยนะครับ กดตรงนี้เพื่อนๆ ด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็สุ่มใหม่ครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับ มันก็จะเข้าลูปนะครับ อันนี้ผมก็กดข้ามแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้จะได้เป็นตัวไหนนะครับ ตัวใหม่ไหม
戦慄の森に仕える巫女、
นายูตะเฮ้ยตัวนี้เป็นตัวเพิ่ม
ナユタと申します。
rate pick up ตอนนี้อยู่ด้วยนะ
本日より、あなたの身の回りのお世話をさせていただきます。
อันนี้บอกเลยจิ้งจอกสาวนะครับ ใครที่ชอบสาย damage เนี่ย โอ้โห นายุตะนี่ถือว่าเป็นตัวที่เด่นมากนะครับก็สำหรับรอบนี้เนี่ยสมมตินายุตะตัวนี้เพื่อนๆค่อนข้างสนใจนะครับเราสามารถมาบันทึกผลลัพธ์ได้นี่ครับเราจะกดบันทึกไว้ก่อน ซึ่งหลังจากที่เราบันทึกแล้วนะครับถ้าเรากดเลือกเนี่ยก็จะเป็นการตกลงว่าจะเอา Gacha 10 roll นี้แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ถูกใจนะครับก็สามารถกดอัญเชิญใหม่ได้อีกครับประมาณนี้นะพูดง่ายๆเราสามารถทำวนลูปแบบนี้เนี่ยได้จนกว่าจะพอใจนะครับโดยจะสามารถทำได้
なる
สูงสุดถึง100 ครั้งนะ โอเคก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วกัน
僕はナージャ。
โอ้รอบนี้ได้นาจานะครับ
シャビントラ商団の参謀担当だよ。
โอเคก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมจะมาแนะนำด้วยนะ
激しい戦闘とかは本業じゃないけど、
ว่าตัวละคร
作戦指揮ならお任せあれ。
เซตแรกที่เพื่อนๆควรเลือกสุ่มเนี่ยจะเป็นตัวละครตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นตู้อัญเชิญ rate up นะครับกับอีกตู้หนึ่งจะเป็นตู้อัญเชิญทั่วไปนะสำหรับจุดเด่นของตู้ rate up นะครับก็คือตู้นี้นะครับมันจะการันตี3ดาวทุกครั้งที่เราสุ่ม80 roll โดยการอัญเชิญ rate up นี้นะครับมันก็จะมีระยะเวลาของตู้อยู่ด้วยซึ่งถ้าเราสุ่มไม่ครบ80 roll นะครับมันจะยกยอดสุ่มไปยังตู้ถัดไปด้วยนะแต่ถ้าใครที่ไม่อยากได้ตัวละคร rate up นะครับเพื่อนๆก็สามารถมาอัญเชิญตู้ทั่วไปตรงนี้ได้ครับหลังจาก Gacha จบไปนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูระบบต่อสู้ของเกมนี้ดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับการต่อสู้ของเกมนี้นะครับบอกเลยว่ามันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆใครที่ชอบสไตล์ Turnbase ผมว่าเพื่อนๆน่าจะชอบนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะมีอัตลักษณ์หรือถ้าให้พูดแบบง่ายๆเนี่ยก็คือระบบธาตุนะมันจะมีทั้งหมด4ธาตุด้วยกันก็จะมีธาตุปกตินะครับธาตุเวทมนต์ธาตุเทคโนโลยีแล้วก็ธาตุธรรมชาติครับสำหรับธาตุปกติเนี่ยก็ตามชื่อเลยนะมันจะไม่แพ้ทางหรือว่าชนะทางธาตุอะไรเลยนะครับแต่อีก3ธาตุที่เหลือเนี่ยมันจะวนกันอยู่เพื่อนๆเวทมนต์เนี่ยจะชนะเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เทคโนโลยีจะชนะธรรมชาติส่วนธรรมชาติก็จะชนะเวทมนต์อีกทีหนึ่งนะนอกจากนี้ก่อนที่เราจะลงด่านนะครับเพื่อนๆสามารถมาสังเกตโบนัสตำแหน่งตรงนี้ได้ครับโดยโบนัสของด่านนี้นะครับเมื่อเราจัดวางตัวละครที่อยู่ด้านหน้าหากมีพลังชีวิตมากกว่า 50% จะได้รับความเสียหายลดลง 10% ส่วนตัวละครที่อยู่แถวกลางนะครับเมื่อเริ่ม turn จะมีโอกาส 20% ที่ได้รับพลังงานอีเทอร์1หน่วยสำหรับอีเทอร์เนี่ยก็คือเกจไม้ตายของตัวละครครับแล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าตัวละครที่อยู่ด้านหลังนะครับเมื่อพลังชีวิตของตนเองเหลือน้อยกว่า 50% จะสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้อีก 10% ด้วยนะครับก็ถ้าด่านไหนไม่ผ่านเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมมาสังเกตโบนัสตรงนี้นะเพราะมันจะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่สามารถช่วยให้เราผ่านด่านได้นะครับ
いい天気だ。敵がよく見える。
ก็หลังจากที่เราจัดทีมพร้อมนะครับเราก็เข้า fight ต่อสู้เลยสำหรับระบบต่อสู้ของเกมนี้นะครับ
規律遵守。
蹴散らす。
เอาจริงเข้าใจง่ายมากเพื่อนๆใน1 turn นะครับเราจะมีทั้งหมด5 action สามารถสังเกตจำนวน action ด้านบนตรงนี้ได้ครับและแต่ละตัวเนี่ยจะมี
これでどうですか？無駄です。
skill ใช้งาน2 skill แล้วก็ท่าไม้ตายอีก1ท่านะครับโดยตัวละครของเราเราสามารถสังเกตแถบอีเทอร์หรือว่าแถบไม้ตายเนี่ยใต้หลอดพลังชีวิตได้นะครับก็ลองสังเกตดูนะมันจะมีช่องอยู่ทั้งหมด5ช่องนะครับถ้าช่องเต็มเนี่ยเราก็จะได้รับท่าไม้ตายมาใช้งานนะโดยเกมนี้บอกเลยว่ามันใช้เทคนิคค่อนข้างเยอะนะครับใน
行きます。
turn ของศัตรูเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าศัตรูตัวไหนจะใช้การ์ดอะไรแล้วเราเนี่ยก็สามารถใช้การ์ดขัดขวางได้นะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยหมูป่านะครับมันจะใช้การ์ดโจมตีทั้งหมด3ใบเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกตัวละครที่มี skill หยุด skill stun หรือว่า ทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตเนี่ยเท่ากับว่าหมูป่าตัวนี้ก็จะไม่สามารถโจมตีได้นะ
無駄です。
มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยไม่เสียเลือดด้วยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมลองนี่แล้วกันตัวพาผมเนี่ย skill 1มันจะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดอัมพาตอยู่ 20% นะครับไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะ โอเคนี่ครับติดแล้วนะอ่ะก็เดี๋ยวลองดูนะครับโอเคเนี่ยเดี๋ยวผมก็
皆さんが
buff ไปก่อน
清く正しく戦うために。
ก็เกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าท่าไม้ตายเนี่ยโอ้โหสวยงามอลังการมากเพื่อนๆนี่ครับหมูป่าเนี่ยมันก็จะไม่ตีนะเป็นอัมพาตครับ โอเค คือครั้งสุดท้ายเนี่ยมันหลุดเพื่อนๆ จากใช้การ์ด3ใบก็จะเหลือใช้เพียงแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือการ์ด skill ของตัวละครทุกตัวจะมี2ใบในมือเสมอแต่เวลาที่เราได้รับครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นการ์ดขั้นแรกเพื่อนๆเราสังเกตได้จากตัวเลขตรงนี้ครับที่เป็นรูปปีกผีเสื้อตรงเนี้ยคือการ์ดขั้นแรกนะครับและถ้าเราไม่ใช้เวลาที่เราได้รับการมาเพิ่มมันก็จะเก็บเป็นขั้น2และถ้าเราไม่ใช้อีกเนี่ยมันก็จะเป็นขั้น3แบบนี้นะครับและสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลานะครับเกมนี้มันก็จะมีระบบ Fast Clear อยู่ด้วยเราสามารถมากดตรงนี้นะครับตรงหน้าด่านเนี่ยแล้วก็กดได้เลยนี่ครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยผมจะลง5รอบใช่ป่ะก็กดยืนยันนะครับ ดูครับ <laughs> สะดวกมากนะแค่นี้นะครับเสร็จแล้ว ลง5รอบเสร็จเลยนะครับโดย Fast Clear ตรงนี้มันก็จะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงเพื่อนๆไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราจะมา Fast Clear ได้นะเพื่อนๆจะต้องเคลียร์ด่านให้ได้3ดาวก่อนนะครับจึงจะสามารถมาใช้ระบบ Fast Clear ตรงนี้ได้นะนอกจากนี้อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับที่ไม่พูดไม่ได้เลยสำหรับเกมนี้เนี่ยก็คือระบบ costume เพื่อนๆเพียงแค่เราปลดตัวละครไป rank สูงนะครับเราก็จะได้รับชุด costume แบบฟรีๆเลยเพื่อนๆนี่เลยครับชุดปลุกพลังนะอันนี้เนี่ยเป็นตัวละครระดับ1ดาวแจกฟรีเพื่อนๆโอ้โหดูดิชุดนี่คือแบบสวยมากนะครับอลังการงานสร้างมากๆนะ
です。
อ่ะลองดูตัวระดับ3ดาวหน่อยละกันอันนี้คือ Artist นะครับตัว main ผมเลย
今日はどんなトレーニングをするのかしら。
นี่นะครับชุด costume นะ โอ้โหดูหลังจากปลุกพลังแล้วนะครับ คนละเรื่องเพื่อนๆ ส่วนการอัปเกรดตัวละครเกมนี้ก็เข้าใจไม่ยากเพื่อนๆเราสามารถไปลงด่านเพื่อฟาร์มอุปกรณ์ต่างๆมาใส่ตัวละครให้ครบถ้าเราใส่ครบแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเลื่อนอันดับตัวละครได้นะครับอย่างเช่นนี้นะเราก็กด auto ได้เลยนะครับมันก็จะใส่ให้เราเลยนะและอุปกรณ์ชิ้นไหนถ้าเราขาดเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาคลิกที่อุปกรณ์แล้วมันก็จะบอกเราหมดเลยว่าเราสามารถฟาร์มจากด่านไหนได้บ้างนะครับส่วนเลเวลตัวละครเกมนี้นะครับเราสามารถเอา EXP ที่เราเก็บไว้จากการลงด่านต่างๆเอามาใช้อัพตัวละครได้เลยนะครับแบบนี้นะแล้วก็กด level up ไปเลยครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเลเวล14
があるからね。
ไป 15 แล้วแต่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงเลเวล max ตัวละครนะครับมันจะขึ้นอยู่กับเลเวลผู้บังคับบัญชาการ
時間です。
โดยเราจะมาสังเกตได้จาก
はい、作業の手を止めて
หน้าจอหลักซ้ายบนตรงนี้ครับอย่างเช่นของผมเนี่ยเลเวลผู้บัญชาการคือเลเวล 15 นะครับเพราะฉะนั้น
昼食を食べますよ。お昼を抜くなんて許しません。
วาคิลี่ของผมนะครับทุกตัวเนี่ยเลเวลสูงสุดที่จะสามารถปลดได้ก็คือเลเวล15 ครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหน้าต่าง
今日はどんなトレーニングをするのかしら。
skill นะครับสำหรับ skill เนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆอัพให้หมดเลยนะสำหรับตัวละครที่เราใช้เป็นทีมหลักนะครับ นี่ครับก็อัพไปเลยตัวละครทีมหลักนะเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยไอ้ลูกแก้วตรงนี้เนี่ยมันได้มาเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาถึงระบบสุดท้ายนะครับจะเป็นระบบเลื่อนขั้นโดยระบบเลื่อนขั้นอันนี้เนี่ยเป็นระบบที่โคตรดีเพื่อนๆเพราะปกติเวลาที่เราไปเล่นเกมอื่นนะครับถ้าเราอยากจะเลื่อนขั้นปลดดาวตัวละครหลายๆเกมมันจะบังคับให้เราเปิด
もっと強くなりたいです。
Gacha เพื่อหาตัวละครซ้ำจึงจะสามารถเลื่อนขั้นได้ใช่ไหมครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยไม่ต้องเพื่อนๆเราสามารถใช้เศษตัวละครนะครับมาเลื่อนขั้นได้เลยและทุกตัวสามารถไปขั้นระดับ5ดาวได้หมดเลยนะซึ่งการเลื่อนขั้นของตัวละครเนี่ยเราจะได้รับโบนัส stat เพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาลนะ อ่ะก็ลองดูครับ นี่เลยเลื่อนขั้นนะครับจาก1ดาวไป2 ดาวนะเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าพวกตัวละคร1ดาวนะครับไม่ใช่ไม่เก่งนะถ้าเพื่อนๆสามารถปลดดาวให้สูงได้บอกเลยว่า1ดาวเนี่ยมันก็เก่งเพื่อนๆแล้วรู้สึกว่าพวกตัวละคร1ดาวเนี่ยเอาจริงๆปลดดาวยากกว่าตัวละครตั้งต้น3ดาวอีกนะครับและสำหรับวิธีหาเศษตัวละครนะครับมันจะมีอยู่ประมาณ3แบบแบบแรกจะได้จากการเปิด
トレーニングの成果が出ましたね。
Gacha ได้ตัวละครซ้ำนะครับแล้วก็แบบที่2เพื่อนๆสามารถคลิกตรงนี้นะครับมันก็จะบอกด่านเลยว่าเราสามารถฟาร์มเศษตัวละครนี้เนี่ยได้จากด่านไหนบ้างนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายจะได้จากร้านค้าครับ อ่ะก็ลองกดมาดูนะครับก็ร้านค้าเกมนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันขายเศษตัวละครแบบเยอะมากๆนะนอกจากนี้นะครับร้านค้าเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบนะจะมีร้านค้าทั่วไปนะครับเราจะสามารถใช้ ALS หรือว่าหน่วยเงินในเกมนี้นะครับมาซื้อได้นะแล้วก็ยังมีทั้งร้านค้า arena นะครับก็มีเศษตัวละครขายเหมือนกันโดยตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็เป็นตัวละคร3ดาวด้วยนะแล้วก็ยังมีชมรมด้วยนะครับและสุดท้ายคอนเทนต์อื่นๆในเกมนี้นะครับก็บอกเลยว่ามีแบบจุใจแน่นอนนะทั้ง story เนื้อเรื่องหลักนะครับมินิเกม arena หรือว่า PVP นะครับแล้วก็ยังมีหอคอยต่างๆที่จะปลดเมื่อเราเล่นเนื้อเรื่องหลักนะครับถึงที่กำหนดและอีกอันที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือสงครามชมรมหรือว่า Guild War นะอ๋อใช่แล้วก็สุดท้ายนะครับก่อนที่จะไปเดี๋ยวผมแนะนำตัวละครหน่อยละกัน <laughs> ลืมเลยครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นเกมนี้ชิวๆนะครับก็ตัวแรกสุดนี่เลยครับตัวละคร damage ที่น่าจะช่วยเคลียร์ด่านต่างๆให้เราได้ดีที่สุดนะผมยกให้สเตฟานีตัวนี้เลยเพื่อนๆสำหรับสเตฟานีตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นนักเวทนะครับท่าแรก Fireball จะสามารถโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับความแรงที่กัดระดับ3เนี่ย 1,080 หน่วยเลยนะส่วนท่าที่2ครับ Chaos Fire จะเป็นท่าเวทโจมตีหมู่นะครับที่มีเอฟเฟกต์เผาไหม้เพิ่มเติมโดยสถานะเผาไหม้จะสามารถสร้างความเสียหาย 35% ของพลังโจมตีได้ไปเลยเวลา2 turn นะครับแล้วก็สุดท้ายท่าไม้ตายคือท่าไม้ตายเนี่ยมันจะ combo กับท่าที่2เพื่อนๆ Inferno Flame นะครับจะโจมตีทั้งหมดเหมือนกันแต่ถ้าตัวละครตัวไหนที่ติดสถานะเผาไหม้อยู่นะครับความแรงของไม้ตายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 70% เลยครับแล้วก็สุดท้าย passive หรือว่าเอกลักษณ์ของตัวละครตัวนี้นะครับเมื่อใช้ Fireball โจมตีใส่เป้าหมายที่มีสถานะเผาไหม้จะทำให้เกิดการระเบิดสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับศัตรูทั้งหมดเป็นจำนวนเท่ากับ 55% ของพลังโจมตีได้อีกด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาตัวละครสาย heal นะครับสำหรับตัวละครสาย heal ที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้นะครับก็คือน้องคนนี้เลยเพื่อนๆมิโคโตะจังนะครับพอน้องมิโคโตะเนี่ยสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับได้เกือบทุกท่าเลยนะโดยท่าแรกเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตด้านหน้าได้นะครับส่วนท่าที่2ก็จะเป็นท่า heal หมู่ครับ มีแค่นี้เลยนะความสามารถฮิวหมู่นะครับแล้วก็ท่าไม้ตายจะทำการยกเลิก debuff แล้วก็ได้รับสถานะภูมิคุ้มกัน2 turn นะครับพร้อมกับฟื้นฟู 160% ของพลังโจมตี แล้วก็สุดท้ายเอกลักษณ์ตอนเริ่มต่อสู้นะครับจะมอบสถานะภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง และฟื้นพลังชีวิตให้กับพันธมิตรที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุดเท่ากับ 100% ของพลังโจมตีตัวเองได้นะครับจะเห็นได้ว่าทั้ง 4 ท่านะครับของตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นสาย healer ที่สุดจริงๆนะแล้วก็สุดท้ายตัวละครสาย buff ที่น่าสนใจนะครับผมก็ยกให้ 2 ตัวละกันอาพิสกับแพทริเซียนะครับ โดยอาพิสตัวนี้นะครับจุดเด่นของเธอก็คือจะมี debuff ทำให้ศัตรูที่โดน damage แรงขึ้นนะครับ ส่วนแพทริเซียจะเป็นตัวละครสาย buff นะครับ สามารถเพิ่มเกจไม้ตายลด damage ที่ได้รับ แล้วก็ไม้ตายเนี่ยยังสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับพวกพ้องทั้งหมดได้อีกด้วยนะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีตัวละครเริ่มต้นในใจนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกตัวละครจากที่ผมแนะนำไปใช้กันดูนะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
何ですか、あのハレンチな姿は。まったくもう。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปรีวิว YggdraChronicle เกมมือถือจาก BonfireGathering ที่มีคุณโอ๊ตปราโมทเป็น CEO เกมแรกก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังหาเกม Gacha ดีๆเล่นอยู่นะครับ ผมก็แนะนำ recommend เลยนะเกมนี้ครับ ลองโหลดมาเล่นกันดู เพราะบอกเลยจากที่ผมลองเล่นเนี่ย โอ้โห มันเพลินมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ดาวน์โหลดข้างใต้คลิปได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
いいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。